กำกำกำ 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 แบแบแบ ทุบทุบ อ่าวันนี้นะคะครูมนมีกิจกรรมให้เด็กๆได้เรียนรู้กันอยากเรียนหรือยังคะ เด็กเห็นไหมคะอะไรอยู่ข้างหน้าเอ่ย อ่ามีกล่อง เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าข้างในนี้มีอะไรในกล่องอยากรู้ไหมคะ เดี๋ยวครูมนจะให้เด็กๆล้วงเข้าไปในกล่องนี้นะคะครูมนมีรูอยู่เดี๋ยวจะให้ล้วงเข้าไปว่าอยู่ข้างในนี้คืออะไร กล่องนี้สีอะไรลูก ล้วงลงไปค่ะจับดูซิว่าข้างในคืออะไรอย่าหยิบขึ้นมานะคะจับเฉยๆโอเคลงไป อ่าจับดูนะคะ อ่าทำทำดูอ่าจับดูจับดูมีลักษณะยังไงนะ ค่ะจับดู อ่า ดูเฉยๆไม่ต้องบอกครูมนนะว่าเป็นอะไร อุ้ยต้องยกขึ้นมา โอเค โอเคเด็กๆคะกล่องสีฟ้านี้คืออะไร ใครจะออกมาตอบยกมือขึ้นโอ้เอิร์ธคะอันนี้คืออะไรในกล่องนี้คืออะไรลูก
อันนี้มันคือหิน
มันคือหินตกอยู่ในกล่องนี้คืออะไรคะ
หิน
เอาดังๆค่ะ
หิน
หินกล่องสีฟ้าคืออะไรลูก
หิน
โอเคในกล่องสีฟ้านี้ คืออะไรคะ หินไหนครูมนจะเฉลยนะคะทีนี้ครูมนจะเฉลยอ่ามันคือ หินตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ อ่าสำหรับกล่องสีแดงนะคะเดี๋ยวครูมนจะให้ตัวแทนกลุ่มกลุ่มละหนึ่งคน มาค่ะล้วงดูซิว่าข้างในนี้น่าจะเป็นอะไรล้วงจับดูซิ โอเค จับลงมาล้วงลงมาสิ สีแดงคืออะไรคะ
สีแดง
คืออะไรคะ
สีแดง
คืออะไรคะ
ดิน
เก่งมากอยู่ในกล่องเป็นอะไรคะ
ดิน
โอ โอเคแทนคืออะไรคะ ดินเก่งมากตบมือตัวเองหน่อยค่ะ ต่อไปกล่องสุดท้ายคือกล่องสี สีม่วงเดี๋ยวครูมนจะให้ตัวแทนออกมาเหมือนเดิมค่ะส่งตัวแทนออกมาเลย ดูสิคะล้วงดู จับไม่ต้องตอบครูมนนะว่าเป็นอะไรจับดูเฉยๆ โอเค ในกล่องสีม่วงคืออะไรคะ
ทราย
ใช่อะไรคะลูก
ทราย
สีม่วงคืออะไรลูก
คือทราย
โอเคคืออะไรลูก
ทราย
สาดเดี๋ยวจะเฉลยนะคะว่ากล่องสีม่วงคืออะไรแทนแทนแทนอะไรคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆได้สัมผัสทุกคนนะคะให้เด็กๆล้วงลงไปสัมผัสดูซิว่าลักษณะมันเป็นยังไงนะไว้ค้างไว้ ค้าง นี่คือความซื่อสัตย์นะ วันนี้นะคะครูมนจะให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ดินหินและทรายค่ะคืออะไรคะ หินลักษณะยังไงคะ อ่ามีลักษณะแข็ง อะไรคะ ดินใช่ไหมคะ อ่าดินไงคะ อ่านุ่มแล้วก็ละเอียดเก่งมากค่ะ ลักษณะของทรายเป็นยังไงคะ อ่าเป็นเม็ดเล็กๆเก่งมากตบมือหน่อยค่ะ เดี๋ยวครูมนจะให้เด็กๆจับมีหินดินและทรายให้เอาไปตามสีกล่องสีฟ้าคืออะไรนะคะหินก็ให้เด็กๆเอาหินมาวางบนจานสีฟ้าโอเคไหมคะ ค่อยๆลูกเอาใหม่ เอาจับถ้วยมาค่ะมาวางในหินสีฟ้าวางอย่างนี้ โอเค ทรายวางโอเคจับค่ะโอเค โอเคค่ะจับหินเลย โอเคเอาเป็นถ้วยเลยลูกเอาหยิบเป็นถ้วยมาเลยโอเคตั้งเลยค่ะเก่งมากเลย วางเลยค่ะวางเลยเก่งมาก วางค่ะ โอเคร้อยค่ะ ตั้งเลยลูกพามจับตั้งเลย จับไม่ค่ะจับตั้งกันนี้เลย โอเค ตั้งเลยครับ เก่งมาก เออตั้งเลยค่ะช่วยกันอู้สุดยอด สุดยอด วันนี้นะคะเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรคะ หิน ดินและทราย เด็กรู้แล้วว่า หินมีลักษณะยังไงคะ แข็ง ดินมีลักษณะนุ่มแล้วก็ละเอียด ใช่ไหมคะไอทรายมีลักษณะเป็นเม็ดเล็กๆ และก็ละเอียดใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับหินดินและทราย ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากหนึ่งรอบดังๆตบมือดังๆ